อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ทำให้ก่อนเกมนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับ หก ของตาราง มี สี่สิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบเจ็ด เกม มีแต้มห่างจากโซนท็อปโฟร์อยู่ถึง สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน ฝากฝั่งเอเวอร์ตันผลงานในช่วงหลังจัดว่าย่ำแย่ ไม่ชนะใครมาแล้ว เจ็ด นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่โชคดีที่พวกเขาได้คืนมา สี่ แต้มก่อนหน้านี้ ทำให้การหนีตกชั้นยังไม่เข้าขั้นวิกฤตนัก การรั้งอันดับ สิบหก มี ยี่สิบห้า คะแนน อยู่เหนือโซนตกชั้น ห้า คะแนนด้วยกัน แมนยูพบเอเวอร์ตัน ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมนี้ ณ สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ทีมของเทนฮากยังคงไม่สามารถเรียกใช้งานอารอนวานบิซาก้า ลิซันโดมาร์ติเนส อองโตนี่มาซิยาว เมสันเมาส์ ทะเลมาเลเซีย ลุคชอ และลาสมุสฮอยลุนในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่แฮร์รี่แม็กควายนั้นยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ส่วนฝั่งทีมของชอนไดจะไม่มีชื่อของเดเลอาลีที่เจ็บกล้ามเนื้อ และอนันต์ดันจูมาที่เจ็บข้อเท้าในเกมนี้ได้แน่นอน ขณะที่อิริซ่ากานาเกยังต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ปีศาจแดงจะได้กลับมาเล่นในบ้านสุดสัปดาห์นี้ แถมเป็นคู่เปิดสนามช่วงหัวค่ำต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันที่กำลังลุ้นหนีตกชั้น ฝั่งแมนยูไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเร่งโกยแต้มเพื่อหวังลุ้นเล็กๆในการติดท็อปโฟร์ ขณะที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินแม้จะยังอยู่ในโซนปลอดภัยแค่ ห้า คะแนนเหนือโซนสีแดง แต่ก็ยังการันตีอะไรไม่ได้ทั้งนั้น รูปเกมคาดว่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่ทีมเยือนเน้นแพ็กเกมรับและรอสวนกลับ ซึ่งเจ้าบ้านเองก็อาจจะมีช่วงผ่อนและปล่อยผู้มาเยือนทำเกมขึ้นมาบ้าง เพื่อหวังให้ลายกองหลังลอยขึ้นสูง แต่ก็อย่างที่ทราบกันดีแม้ปีศาจแดงจะดูเหนือกว่าแทบทุกมุม แต่ปีนี้พวกเขาก็แสดงเห็นแล้วว่าขาดความแน่นอนโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นบอลที่กำลังหนีตายก็รู้กันดีว่ามักจะมีแรงฮึดสู้มากกว่าปกติ ฉะนั้นมองว่าเกมนี้จะยากหรือง่ายสำหรับแมนยู คงขึ้นอยู่กับความเฉียบคมในการจบสกอร์ หากประตูแรกมาเร็วพวกเขาก็สามารถถอยมาเล่นรอเกมสวนกลับในแบบที่ถนัดได้ แต่หากดูจากฟอร์มในช่วงหลัง ทีมของเทนฮากเจอทีมไหนก็เหนื่อยทุกทีม เดาว่าเกมนี้ถ้าชนะก็คงทำได้เพียงแค่เฉือนเท่านั้น ผลที่คาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดิทมาฮามันเชื่อแฮร์รี่เคนตัดสินใจถูกแล้วที่บอกปัดแมนยูแม้อาจไร้แชมป์กับบาเยิร์นในซีซั่นนี้ ตำนานกองกลางทีมชาติเยอรมันเชื่อว่าแฮร์รี่เคนตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้อาจจะไร้ถ้วยแชมป์กับบาเยิร์นในฤดูกาลนี้ก็ตาม นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และผมคิดว่าอีกทางเลือกถัดไปคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาน่าจะมีเวลาอีก สองถึงสาม ปีที่ดี แต่ในช่วงวัย สามสิบ มันกลายเป็นเรื่องยากมากสำหรับกองหน้าที่ทำประตู เพราะคุณสูญเสียความเร็วลงเล็กน้อยและสิ่งต่างๆจะยากขึ้น ถ้าเขาไปแมนยูไนเต็ดเขาจะมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกที่นั่นไหมผมคิดว่าโอกาสนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ผมไม่คิดว่าแมนยูจะคว้าแชมป์ลีกในอีกสามฤดูกาลข้างหน้าเป็นอย่างน้อย เคนตัดสินใจย้ายมาที่นี่และการย้ายมาต่างแดนถือเป็นประสบการณ์ที่ดีในการขยายขอบเขตและเรียนรู้ภาษาใหม่มีเหตุทั้งภายในและภายนอกมันน่าผิดหวังแทนเขาหากไร้ถ้วยแชมป์ในฤดูกาลแรกแต่นั่นคือเหตุผลหลักที่เขามาที่นี่ แฮร์รี่เคนตกเป็นข่าวอย่างหนักกับปีศาจแดงตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่แล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่กระชากตัวมาร่วมทัพและตอนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไปแล้ว สามสิบสาม ประตูรวมทุกรายการ ลิเวอร์พูลแมนยูสู้ไหมคริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวเกฮีย้ายทีมซัมเมอร์นี้ เดอะเทเลกราฟสื่อดังอังกฤษรายงานว่าคริสตัลพาเลซประเมินค่าตัวของมาร์คเกฮีไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ด ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม สร้างผลงานน่าประทับใจกับพาเลซนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยลงเล่นให้กับปราสาทเรือนแก้วไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด นัด ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว เก้า นัดและหวังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ทันเวลาเพื่อติดทีมลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปซัมเมอร์นี้ มันอาจเป็นช่วงซัมเมอร์ที่สำคัญสำหรับเกฮีเนื่องจากทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูต่างก็จับตาดูสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิด เขาเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันกับทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์เช่นกัน คาดว่าพาเลซพร้อมพิจารณาข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แมนยูจ่ายเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อวานวิสซาก้าในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งยังคงเป็นดีลการขายนักเตะด้วยมูลค่าสูงสุดของพาเลซ เกฮีมีสัญญาในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะยังอยู่กับสโมสรต่อไป ดังนั้นพาเลซจึงอยากทำเงินจากการขายให้ได้มากที่สุด แมนยูจ้องตาเป็นมัน เผยค่าชดเชยเดอแซบี้หากทีมอื่นสนดึงคุมทัพซัมเมอร์นี้ เดอะเทเลกราฟสื่อดังอังกฤษรายงานว่าโรเบโต เดอแซบี้ผู้จัดการทีมของไบรตันมีค่าชดเชยมากกว่า สิบสอง ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหลายสโมสร เทรนเนอร์วัย สิบสี่ ทำผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่เข้าไปคุมไบรตันแทนที่แกรมพอตเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกกุนซือที่เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของเทนฮาก มีการเปิดเผยว่าเดอแซบี้มีค่าชดเชยอย่างน้อย สิบสอง ล้านปอนด์ หากว่าสโมสรอื่นอยากดึงตัวไปร่วมทัพ ซึ่งปัจจุบันเขามีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ไบรตันได้รับเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ตอนปล่อยพอตเตอร์ไปเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งทำให้เขาไปแต่งตั้งเดอแซบี้มาแทน โดยตัวเลขดังกล่าวรวมค่าใช้จ่ายสำหรับทีมงานของพอตเตอร์ด้วย แต่ดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายของเดอแซบี้จะดูไม่มากนักเมื่อเทียบกับนักเตะ แต่เมื่อรวมแล้วก็สูงใช้ได้เลยสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีม อัปเดตอาการบาดเจ็บลาสมุส ฮอยลุนก่อนเกมแมนยูเจอเอเวอร์ตันวันเสาร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้ข่าวดี เมื่อฮอยลุนมีลุ้นกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกพบกับเอเวอร์ตันวันเสาร์นี้ หัวหอกทีมชาติเดนมาร์กอดลงสนามสามนัดหลังสุดเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และมันก็ส่งผลไม่น้อยเมื่อปีศาจแดงแพ้กับฟูแล่ม สองหนึ่ง และแพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง ตลอด สอง เกมหลังสุด แมนยูเปิดเผยว่าฮอยลุนจะต้องพักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ แม้ว่าเอริกเทนฮากบอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากฮอยลุนต้องพักเป็นเวลา สอง สัปดาห์ เขาอาจกลับมาเล่นได้ในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันเสาร์นี้ อย่างไรก็ตาม หากจำเป็นต้องพักฟื้น สาม สัปดาห์ ฮอยลุนอาจกลับมาลงสนามในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศพบลิเวอร์พูลในวันที่ สิบเจ็ด มีนา ฮอยลุนมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมก่อนที่จะรับบาดเจ็บ โดยทำไป เจ็ด ประตูกับ สอง แอสซิสต์ จากการลงสนาม หก นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก แต่ลงเตะเกมล่าสุดในเกมชนะลูตันทาวน์ สองหนึ่ง ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งเขาทำประตูได้ด้วย มาคารัสฟอร์ดรับบทหน้าเป้าในช่วงที่ฮอยลุนไม่อยู่ แม้ว่าเขาจะทำประตูใส่แมนซิตี้ได้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่น่าประทับใจมากนัก กุนซืออินเตอร์เปิดใจหลังมีข่าวพัวพันกับเชลซีแมนยูและลิเวอร์พูล ซิโมเน่ อินซากี้ ผู้จัดการทีมเนื้อหอมอินเตอร์มิลาน ยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชสลาอิตาลีออกมายืนยันว่ายังมีความสุขดีกับพลพรรคไอ้งูใหญ่ แม้จะมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากเชลซีแมนยูและลิเวอร์พูลก็ตาม ผมมีความสุขที่อินเตอร์ ผมรู้สึกดีกับบอร์ดบริหารและแฟนๆ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของผม เราจะหารือกันหลังฤดูกาลนี้เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการขยายสัญญา ความสัมพันธ์นั้นยอดเยี่ยมมาก และการเจรจาก็น่าจะราบรื่น เมื่อเร็วๆนี้อิซากิวัย สี่สิบเจ็ด กลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งเชลซี แมนยู และลิเวอร์พูล โดยทั้งสามทีมอยู่ในช่วงมองหาความเป็นไปได้ในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ เพื่อเข้ามาคุมทัพลุยศึกในซีซั่นหน้า อินซากิย้ายจากลาซิโอมาคุมทัพอินเตอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ซีซั่นที่ผ่านมาก็พาพลพรรคเนรัสซูรี่คว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และในปีนี้ก็พาทีมรั้งจ่าฝูงในลีกทิ้งห่างอันดับสองอย่างยูเวนตุสมากถึง สิบห้า แต้ม อินซากิยังเหลือสัญญากับอินเตอร์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า และรับค่าเหนื่อย สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ทั้งสองรอบ โดยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และลีกคัพ สาม สมัย